สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้มาขายของอยู่บ้านดงเย็นครับ ว่าจะเปิดคลิปนำ เปิดเพลงเลยได้ยิน ลูกโป่งไหมครับ เอาลูกไหนครับ มาขายให้น้องนะ สวัสดีพี่น้องนะ สวัสดีจ้า
อ่ะ มันบ่มีแบต แบตมันมี
สิจับแนวใดบัดเทื่อนี่ ข้อยจับมือเดียว
พี่พิง น้องมาก็ไผล่ะ
สวัสดีนะ
สวัสดีจ้า
ครับ โอ้ย หลีบ่นี่
บ่หัวนี่
เอ้า หน้าอีนี่คือดำเด้อ นี่ครับ ร้านเฮาลงแล้วเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ถ่ายครับ บ่ได้ถ่ายตอนลงร้าน ฮะ
เอาน้องมานำไผเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งเวทีครับ นี่ร้านของเล่นเนาะ อันนี้ตักไข่ใช้กับกล่องนี่ ครับ ใช่ ยกคนเปิดเพลงแดน อันนี้ร้านตักไข่ครับ โน่นลูกโป่งเรา ครับ อันนี้ร้านของเล่น โทรศัพท์ผมมันถ่ายบ่ได้ครับ นี่ ต้องขอโทษขออภัยครับ เพราะว่าท่อนนี้มันติดลิขสิทธิ์ ต้องเอาเสียงออกกลับมาวัน เขากินอาหารอยู่บ่เอ่ย บ่มื้อนี้ เป็นจังได๋ <laughs> ผมเลยมาพี้แต่เช้า ทีแรกว่าสิไปอยู่ มันเป็นตาอันนั้น ก็เลยบ่ไป แม่ค้าหลายบ่
เข้าสู่ความสุขที่บนเวที
เขมราฐได้ไปบ่มื้ออื่น
บ่ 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 บ่ไหวแล้ว
ไปอยู่เด้ มีแต่เพิ่นบ่ไหว บ่ไหว
ไปลองเบิ่ง
หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ อีสานนครศรี ร่วมกับ M150 สิงห์ทาบ้าน TOA ฟาร์มแคร์ แอปความรู้คู่เกษตรกรโดยปุ๋ยยาร่า เครื่องปรับอากาศไดกิน กลวินคลินิก พกซอฟต์เวล โมเมนต์ดีๆ ไม่มีเฟล ขอเสนอพระเอกหมอลำจากเมืองมุกดาหาร นี่คือหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน พระเอกหมอลำในดวงใจ เจมส์ ยอดไผ่ ส่งมอบความสุขกับแฟนๆ ครับ
ครับ แม่ค้าหลายครับ นี่
เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้า พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา
250 เอาตัวใดแพงนี่บอก
บ่เอา ป๊าป๊ามา เขามาซื้อให้ เอาตัวหน่อยตัวก่อน เจ้าบาทเลยเนี่ย
ไอ้ปืนมัน 59
บ่เอาปืนบอก มาจังป๊าป๊ามาจังเอาไป ป๊อปลูกมึงนั่นจะได้ของใหญ่ป๊อปนี่กูเลยเบื่อหน่าย
นะ
แบตเบิด แบตเบิด
59 บ่ 50 เด้อ 55 บ่ กูสิไปขายของกูก็บ่ได้ขาย จะได้ 200 กว่าบาทพุ้น ไปย่างมา กูว่าเขาสิให้มาเลยทุบหัวทุบขา
ได้จังหวะ เฮ้ย มันต้องพอพยายามมันจะอะไรมัน โอ้ มันโตโต ไข่อุกกำปั่นเนาะ คันพ่อใหญ่มา พ่อใหญ่สิบ่กัด มันสิย้านแม่มัน พ่อมัน พ่อมันอ้วนๆ ตายเดียว มันไปงานไหนมันบ่ผ่า บ่ฮู้มาแต่นครนะ ที่พ่อใหญ่มันสิ เอามาเร็ว
นะครับ ลาพี่ลาน้องนะ คลิปยาวเลย ช่างเพิ่นเปิดปิดเพลงนี่ ก็ฝากนั่นฝากนี่นะที่เลยมันบ่มีเบเบเบ เอา กูได้เมียแมวหมด
พี่ลาน้องนะจ้า
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ เด้อ ก็ฝากช่อง ฝากติดตามช่องอุทัย ดวงดาวนำเด้อค่ะ เป็นช่องของครอบครัวเฮาเองนั่นล่ะค่ะ อย่าลืมซับหยังเกาะ กดติดตาม ซับตะไคร้ ใบบักกูดนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
ครับพี่นะ พี่นะ ครับ